ท่านผู้โดยสารทุกท่าน
อะขอฉันอันหนึ่ง
เที่ยวบินที่8236บินขึ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปพวกเราจะเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการเดินทาง
ที่นี่คือที่ไหนกัน ฉันเพิ่งจะได้เป็นนักบินตัวท็อป และเข้าร่วมงานประกาศรางวัลการบินแห่งชาติไม่ใช่เหรอ
ต่อไปพวกเราจะประกาศรางวัลสำคัญที่สุดรางวัลนักบินทองคำมันคือเกียรติยศของนักบินทุกคน และเป็นสัญลักษณ์แสดงฐานะของนักบินระดับท็อป ต่อไปขอเชิญคุณจางเทียน
ขึ้นเวทีมารับรางวัล ผมอยากขอบคุณพ่อของผม หวังว่าดวงวิญญาณของท่านบนสวรรค์
ดูนั่นสิชั้นข้างบนจะหล่นลงมาแล้ว แย่แล้ว จางเทียนโดนทับ รีบไปช่วยสิ
ฉันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้
เทียนเทียน ลูกพูดตลอดว่าอยากเจอหน้าแม่ไม่ใช่เหรอ
พ่อครับ
วันนี้พ่อจะทำให้ความฝันของลูกเป็นจริงเอง
พ่อยังมีชีวิตอยู่เหรอครับ เยี่ยมไปเลย
เทียนเทียนลูกพูดอะไรเนี่ย ชัว
พ่อครับ ทุกครั้งที่ผมบินจะคิดถึงพ่อตลอดเลย
เทียนเทียน ลูก8 ขวบแล้วนะ อย่าพูดจาเหลวไหลสิ
อะไรนะ
แปลว่าฉันย้อนกลับมาตอน8 ขวบเหรอ ฉันนึกออกแล้ว ตอนฉัน8 ขวบ เครื่องบินลำนี้ ประสบอุบัติเหตุ ตอนตกลงพื้น เพราะพ่อกอดฉันเอาไว้แน่น ฉันเลยเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว จากเหตุการณ์เครื่องตก
พ่อครับ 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 ตื่นสิครับพ่อครับ พ่อครับ
คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอกับคุณพ่ออีกครั้ง
คุณผู้ชายต้องการอะไรไหมคะ
ขอน้ำเปล่าขอบคุณครับ
ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่
ที่รักลูกบอกว่าอยากเจอคุณ
พวกเราหย่ากันแล้วนะคุณ อย่ามาหาฉันอีกเลย
แล้วเธอจะทิ้งลูกไปไม่สนใจเลยเหรอ ไปสวี
พ่อครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก
ว่าไงลูก
เครื่องบินลำนี้กำลังจะตก
ลูกว่ายังไงนะ
ปาดโทษให้ตายเถอะลูกคุณจะพูดจาอัปมงคลเกินไปแล้ว
ขอโทษครับ ขอโทษด้วยจริงๆ ขอโทษนะครับครับ
เครื่องบินลำนี้กำลังจะตก ทุกคนจะตายกันหมด
แกดูซิว่าเด็กนั่นไม่น่าฟังขนาดไหน เขากำลังแช่งให้ทุกคนตายงั้นเหรอ
นั่นสิแม่ อย่าไปสนใจเลยครับ ดูก็รู้ว่าเพิ่งเคยนั่งเครื่องบิน
เด็กคนนี้บอกว่าเครื่องบินจะตก ทุกคนก็พูดอะไรบ้างสิ
ให้สั่งสอนลูกตัวเองบ้างเลยไร้การศึกษาชะมัด
เออ ขอโทษครับ
เป็นพ่อแบบไหนกันนะคนเราพ่อแบบไหนกัน
ให้แล้วล่ะ ยังไม่รู้จักสั่งสอนอีก ขอโทษขอโทษครับครับ
ขอโทษครับทุกท่าน
อยู่ดีๆก็พูดแบบนั้นปากเสียจริง ๆ เลย
คนเขากลัวกันหมด
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดนั่งลงเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณทุกท่าน
พ่อครับ ผมพูดจริงๆนะ
วันนี้ทุกอย่างราบรื่นดีนะ เที่ยวบินนี้ในประเทศขึ้นชื่อว่าเป็นเที่ยวบินผีสิง อย่าได้ชะล่าใจเชียว เข้าใจแล้ว เกิดอะไรขึ้น ไม่มีแรงขับเคลื่อน รีบแจ้งสถานการณ์ให้หอบังคับการบินทบรับทราบ
โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น่าจะตกหลุมอากาศนะแม่ อย่าวิตกไปเลยครับ
คุณผู้หญิงคะรบกวนนั่งลงด้วยค่ะ
ต้องโทษเด็กปากพลอยคนนี้ เครื่องบินคงไม่ตกจริงแบบที่เขาพูดหรอกนะ
เครื่องบินน่าจะตกหลุมอากาศเฉยๆ ขอโทษนะคะที่ทำให้ได้รับประสบการณ์แย่ๆในการบิน
ผู้โดยสารทุกท่าน เครื่องบินกำลังเจอสภาพอากาศแปรปรวน มีการสั่นสะเทือนเล็กน้อย ขอให้ทุกท่าน รัดเข็มขัดนิรภัย พวกเราจะหยุดให้บริการชั่วคราว ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
ผมบอกแล้วไง ลูกแม่เป็นถึงว่าที่นักบินนะ ผมรู้ทุกเรื่องแหละ
พวกคุณสองพ่อลูกช่วยอยู่สงบๆได้ไหม อยากให้ฉันตกงานหรือไง
แม่ครับ ผมไม่ได้พูดมั่วนะ รีบให้ผมไปช่วยคนในห้องนักบินด่วนเลย
มีแค่นักบินเท่านั้นที่เข้าห้องควบคุมได้
ผมนี่แหละนักบินเที่ยวบิน8236 มีอายุการบิน 7.8 ปี เป็นเครื่องบินขนาดเล็ก จำนวนรอบที่ขึ้นบินคือ 1,739 ครั้ง
จางหลง นายเป็นคนสอนให้เทียนเทียนก่อเรื่องเหรอ
ฉันไม่ใช่คนทำนะ
พ่อครับ เตรียมตัวไว้นะ พอเกิดเรื่องแล้ว หน้ากากออกซิเจนจะตกลงมา
อ้อ ได้
จางหลง ปกติคุณสอนเทียนเทียนแบบนี้เหรอ พวกคุณกำลังก่อความวุ่นวายนะ
ฉันเชื่อในตัวลูกชาย
นี่นาย ทุกท่านไม่ต้องกังวลค่ะ ในแต่ละวันมีผู้โดยสารขึ้นบินหลายล้านคน เครื่องบินเป็นยานพาหนะที่ถูกมองว่าปลอดภัยที่สุด พวกเรา
อะไรเนี้ย
พ่อครับ เครื่องบินกำลังจะเสียความดันสูดอากาศหายใจลึกๆนะ
ได้
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ผู้โดยสารทุกท่านไม่ต้องกลัวนะคะ เครื่องบินกำลังเจอหลุมอากาศ เชิญทุกท่านนั่งนิ่งๆ และสวมหน้ากากออกซิเจน
ระวัง
ไม่เป็นไรนะ รีบไปหาที่นั่งเถอะ
ยังเหลือ 5 วินาที เครื่องบินจะเข้าสู่ระบบนำร่องอัตโนมัติ 5 4 3 2 1 พ่อครับ พวกเราอยู่ตรงประตูฉุกเฉินตำแหน่ง 11 ดา จุดที่มีโอกาสรอดมากสุด
ดูเหมือนพวกเราจะโชคดีมาก
ตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดมีที่เดียว ชาติที่แล้วพ่อช่วยปกป้องฉันก่อน เครื่องบินตกฉันถึงมีชีวิตรอด
เทียนเทียน ไม่เป็นไรนะ มันจะไม่เป็นไร
พ่อครับ ชาตินี้ผมจะปกป้องพ่อเอง หลังแม่ทิ้งผมไป พ่อก็เลี้ยงผมจนโต
ไปเสวีย ไปเสวีย เธออย่าไปเลยนะ เธอฟังที่ฉันพูดก่อนได้ไหม ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันตกงานอยู่ไวฉันหางานได้เมื่อไหร่ จะให้ฉันทำงานสองสามอย่างเลยก็ได้
พวกเราจดทะเบียนหย่ากันแล้ว นายเลิกพูดเรื่องโง่เง่าสักทีเถอะ
อย่าไปเลยฉันขอร้องล่ะ ไปสวี
ในเมื่อกลับมาเกิดใหม่ ฉันจะเปลี่ยนชะตากรรม ฉันจะช่วยคุณพ่อให้ได้ และก็ทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินลำนี้ด้วย
เทียนเทียน ไม่ใช่ว่าพ่อไม่เชื่อลูก แต่อย่าพูดเรื่องเครื่องบินตกแบบนี้อีกนะ
อันตรายเพิ่งเริ่มต้น
เทียนเทียน ลูกจะทำอะไร
ผมจะไปห้องควบคุมข้างใน ไม่มีคนขับเครื่องบิน
เหลวไหล มีนักบินสองคนอยู่ในห้องควบคุมการบิน
ขอโทษนะ เทียนเทียน กลับไปนั่งกับพ่อ
แม่ครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ รีบให้ผมเข้าไปช่วยคนเดี๋ยวนี้
ลูกของพวกแกนี่มันปากพาสวยจริง ๆ เลย ทำไมถึงเอาแต่พูดเรื่องอับมงคลอยู่ได้นะ
ขอโทษครับ ผมผิดเอง ขอโทษนะครับ
พ่อเชื่อผมสิครับ
ผมไม่ได้โกหกนะ
ในห้องบังคับการบินเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ ผมต้องเข้าไปช่วยคนข้างใน
ไปสวี
ไม่มีใครรับ
พ่อครับ พวกเราเหลือเวลาไม่มากแล้ว
ได้ ไปเสวีย ให้พวกเราเข้าไปข้างในเถอะแค่เข้าไปดูสักนิดก็ยังดี
ใช่แล้วล่ะ เมื่อกี้เครื่องบินสั่นแรงขนาดนั้น กัปตันควรจะอธิบายอะไรบ้างสิ
นั่นสิ กัปตันอยู่ไหนล่ะ
ใช่ กัปตันล่ะ
กัปตันพูดอะไรบ้างสิ
กัปตันอยู่ไหนออกมาหน่อยสิ
ใช่ๆ ออกมานะ
ให้คำอธิบายแก่ฉัน
เธอให้พวกเราเข้าไปดูสถานการณ์เถอะ
ทุกท่าน ปกติห้องควบคุมจะเปิดจากด้านใน มีแค่ตอนสถานการณ์อันตราย หัวหน้าลูกเรือถึงจะใช้รหัสเปิดประตูฉุกเฉินได้
อ่ะ เทียนเทียน
เทียนเทียน เทียนเทียนอย่าซนสิลูก
แหม่ครับ
หยุดยุ่งวุ่นวายสักทีเทียนเทียน เขารู้รหัสฉุกเฉินได้ยังไง
เร็ว รีบช่วยคนนะ
ถ้าฉันเดาไม่ผิดล่ะ ก็กระจกห้องนักบินน่าจะแตกและหลุดออกไป นักบินกัปตันเกิดอุบัติเหตุตอนอยู่สูงหมื่นเมตรกลางอากาศ
เร็ว รีบช่วยคนนะ
เกิดเรื่องขึ้นจริง
ไม่ไหว ลมแรงมากเกินไป
ระบบนำร่องอัตโนมัติหยุดทำงานแล้ว สปอยเลอร์ขัดข้อง ระบบทำความร้อนหน้าต่างพัง
ข้างหน้าเป็นภูเขาหิมะ ต้องบังคับเครื่องให้บินสูงขึ้น
จบกันแล้ว เอ๊ะ ลูกแม่ลูกจะเป็นกัปตันไม่ใช่เหรอ ลูกฟื้นขึ้นมา รีบฟื้นขึ้นมา
มีใครดูแลมันบ้างไหม
ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
ฉันควรทำอย่างไร
นี่เป็นรหัสฉุกเฉินขั้นสูงสุดของการบิน เด็กคนนี้รู้ได้ยังไงส่งรหัส 7700 เพื่อบอกให้ภาคพื้นดินรู้ว่าเที่ยวบินมีอันตราย
เป็นไปไม่ได้ เขากรอกคำสั่งของนักบิน
ปะโทเอ้ย เด็กตัวปัญหานี่ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
เทียนเทียนนายทำอะไรลงไป เครื่องยนต์ขวามีเพลิงลุกไหม้ ต้องบินด้วยเครื่องยนต์ข้างเดียวในการบินแล้วล่ะ
เด็กคนนี้ทำถูกหมดเลย เขาอาจจะเป็นกุญแจที่ช่วยชีวิตคนทั้งหมด
ทำได้ เครื่องยนต์ข้างเดียวก็บินได้ แต่ฉันต้องการผู้ช่วย
ผมจะช่วยคุณเอง พ่อรีบมาช่วยผมที
เทียนเทียน รู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
พ่อครับ ผมแรงน้อยเกินไป พ่อดันอันนี้ให้สุดเลย
เทียนเทียนลูกคงไม่ได้จะให้พ่อขับเครื่องบินหรอกนะ
เทียนเทียนลูกทำบ้าอะไรนะ นี่มันเกี่ยวพันถึงชีวิตและความปลอดภัยของคนทั้งหมดนะ
จบแล้ว มันจบสิ้นแล้ว
ทำตามที่เขาบอกเถอะ
กัปตันออกคำสั่งแบบนี้
เจ้าหนูจะช่วยชีวิตทุกคนได้ไหม ต้องพึ่งนายแล้ว
พ่อเชื่อผมเถอะ
ได้
หยุดนะ
อย่านะ
อ๋อ หยุดเลยนะพวกแก มันบ้าไปแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ
รายงานเที่ยวบิน 8236 ส่งสัญญาณสถานการณ์ฉุกเฉิน
ว่าไงนะ
หอบังคับการไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้
เพิ่มระดับความรุนแรงของเคสเดี๋ยวนี้ให้ทุกคนเข้าสู่สถานการณ์ฉุกเฉินขั้นสูงสุดต้องติดต่อฝ่ายนั้นให้ได้
ตรวจสอบจากสัญญาณกล่องดำพบว่ามีคนกำลังควบคุมเครื่องบินอยู่
ระดับความสูงไม่ถูกต้อง เครื่องบินยังไม่พ้นจากวิกฤต 30 กิโลเมตรข้างหน้า มีเทือกเขาหิมะที่สูงสุดในประเทศอยู่ เทือกเขาหิมะที่เรียกว่าปราการธรรมชาติ
ถ้ายังไม่เพิ่มระดับความสูงอีก เครื่องบินจะชน และทุกคนอาจไม่รอด
ทุกคนตั้งใจให้ดี ใช้ทุกวิธีเพื่อช่วยเหลือเที่ยวบิน 8236
รับทราบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยตอนนี้ต้องพึ่งความสามารถของกัปตันเท่านั้น
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เธอผลักลูกชายฉันทำไม
ลูกชายแกกำลังจะฆ่าพวกเราทุกคน ฉันกำลังช่วยทุกคนอยู่
เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว
แย่แล้ว เมื่อกี้ถูกขัดขวางเครื่องบินยังไม่ได้อยู่ในระดับความสูงที่ปลอดภัย
จางหลง พวกนายขับเครื่องบินส่งเด็กได้เหรอ
ไปเสวียฉัน
แย่แล้วกัปตันหมดสติไปแล้ว
กัปตัน คุณรีบฟื้นขึ้นมาสิ
จบแล้วคราวนี้ไม่รอดแน่
กัปตัน คุณรีบตื่นขึ้นมาสิ รีบฟื้นขึ้นมาเถอะ
ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินต้องบังคับเครื่องบินด้วยตัวเอง ในอุณหภูมิ-40 องศา ถ้ายังอยู่ในสภาพเลวร้ายนี้ต่อไป คนเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าเวียนหัวตาลาย ไม่ใช่เพราะอาการเหนื่อยแต่เพราะขาดออกซิเจน
เพราะพวกแกแท้ๆเลย พวกแกสองพ่อลูกทำอะไรลงไป
ตอนพวกเราเข้ามาก็เป็นแบบนี้แล้วอย่ามาใส่ร้ายกันนะ
เครื่องบินของพวกเรากำลังจะเข้าเขตเทือกเขาหิมะ
เทือกเขาหิมะ นั่นคือสถานที่ที่ถูกเรียกว่าฝันร้ายของนักบินเลยนะ
ถ้ายังไม่มีใครบังคับเครื่องบิน เครื่องบินจะชนเทือกเขาหิมะแน่
อะไรนะ
โฮเอ๋พ่อแก้วแม่แก้วคราวนี้ได้ตายจริงแน่ กัปตันหมดสติไปแล้ว ใครจะขับเครื่องบินล่ะ
ผมขับเอง
ว่าไงนะ
ผมมีทางช่วยชีวิตทุกคน
เทียน เทียน ลูก พูดอะไรนะ
เทียนเทียน ป่านนี้แล้วเลิกทำตัวเหลวไหลสักที
แม่ครับผมช่วยชีวิตทุกคนได้จริง
เที่ยวบินนี้มีระดับความสูงเหนือน้ำทะเลที่สุดในประเทศ ถ้าไม่ใช่กัปตันที่มีชั่วโมงบินเกิน10,000ไม่มีทางทำได้เด็ดขาด
หรือสวรรค์ให้ฉันย้อนกลับมาตอน8 ขวบเพื่อแก้ไขอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้ ชาติก่อน ฉันมีประสบการณ์บิน 12,000 ชั่วโมงนำเครื่องขึ้นลงกว่า 300 ครั้ง เคยขับทั้งเครื่องโบอิงและแอร์บัส เคยผ่านการฝึกนรกมาหลายครั้ง จนกลายเป็นนักบินระดับท็อป ท่ามกลางนักบินนับไม่ถ้วน เหลือระยะทาง 1,300 กิโลเมตรก่อนจะถึงเป้าหมาย
ๆ มีแค่ฉันที่ช่วยทุกคนได้
แกเนี่ยนะ จะขับเครื่องบิน ฉันขอร้องล่ะ เจ้าหนูน้อย แกช่วยอยู่เงียบๆ จะได้ไหม
นี่คือหอบังคับการ 8236 หากได้ยินช่วยตอบกลับด้วย นี่คือหอบังคับการ
นี่คือ 8236 พวกเราประสบกับอันตราย นี่คือ 8236 พวกเราประสบกับอันตราย
ทำไมถึงเป็นเสียงของเด็กล่ะ
ตอนนี้เครื่องบินเป็นอย่างไรบ้าง โปรดตอบกลับด่วน
ตอนนี้นักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้
ว่ายังไงนะ
ระบบเรดาร์ตรวจพบว่าเครื่องบินสูญเสียการควบคุมพวกเธอเข้าเขตของเทือกเขาหิมะแล้ว หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป เครื่องบินจะต้องตกแน่
ผมจะบินต่อจากนี้ไปจ้า
การสื่อสารจะถูกตัดขาดแล้ว
ใช้วิธีการทั้งหมดที่มีและบอกให้หน่วยงานทั้งหมดเตรียมตัวใช้มาตรการรับมือฉุกเฉิน เที่ยวบินทั้งหมดที่อยู่ในเส้นทางนี้ เปิดทางให้เที่ยวบิน 8236
รับทราบ
แล้วก็ หน่วยป้องกันทีมดับเพลิง ลูกเรือทั้งหมดรวมพลด่วนรอรับคำสั่ง
รับทราบ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาวิกฤต ทุกหน่วยต้องร่วมมือกันประสานงานให้ดีที่สุด ทุกคนต้องช่วยเหลือกันถึงจะไปรอด สามัคคีคือพลังช่วย 8236 ลงจอดอย่างปลอดภัย ขอให้ฟ้าคุ้มครองเที่ยวบิน 8236 ด้วยเถอะ
การสื่อสารถูกตัดขาด
คราวนี้พวกเราตายของจริงแน่
ฉันเห็นเทือกเขาหิมะแล้ว
เทือกเขาหิมะ
หา เหลือเวลาไม่กี่นาทีแล้ว
ไปเสวีย
ก่อนหน้านี้ฉันผิดเอง
ครอบครัวของเราได้จากโลกนี้ไปแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีเหมือนกัน
ผมมีวิธีช่วยชีวิตทุกคน จากนี้ไปพวกคุณต้องช่วยผม
โอ้ย ไอเด็กบ้าแกช่วย
ไม่อยากไปก็เงียบไปซะ